สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้ตามอัธยาศัยเชิงสร้างสรรค์ในรูปแบบ Facebook Live นะคะ พบกันเช่นเคยค่ะกับพวกเราสองคนนะคะ กับดิฉันนางสาวเจนกิจ นักไทยสงฆ์
และก็ผมนายเสกสรรโพแก้วครับ
ค่ะเราสองคนนะคะบรรณารักษ์ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการค่ะ วันนี้นะคะก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เราสองคนก็จะมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะคะ ปราสาทหินพนมรุ้งนะคะก็เป็นหนึ่งในปราสาทหินของไทยนะคะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ความเป็นมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราไปทราบพร้อมๆกันนะคะ ก็ขอสวัสดีพี่มุกด้วยนะคะ ก็วันนี้มา ร่วม ชมการไลฟ์สดของบรรณารักษ์ในศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมของเรานะคะพี่มุกก็พี่สาวที่น่ารักมากเลย วันนี้มาเก็บภาพเบื้องหลังการไลฟ์สดให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวพี่มุกก็จะมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็จะเชิญมาเป็นวิทยากรบรรยายผ่าน Facebook Live ด้วยก็ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ค่ะก่อนเข้าสู่การบรรยายนะคะ ก็ขอแจ้งให้กับผู้ที่ลืมอ่านหนังสือนะคะ ภายในศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมได้ทราบกันนะคะ ว่าตอนนี้ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมของเรานะคะ ก็เปิดให้บริการตามวันเวลาปกติแล้วนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ช่วงเวลา 7:30 ถึง 17 นาฬิกานะคะท่ามกลางมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ก็ทำให้ประชาชนนะคะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต ซึ่งส่งผลกระทบต่อการอ่านและก็การเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ เพื่อให้การเรียนรู้ของคนไทยได้มีการพัฒนาที่ยิ่งขึ้นในยุค New Normal นะคะ นายประวิตร ประธรรมโยค่ะ รองผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้สำนักงานกศน.ท่านก็ได้มอบหมายค่ะให้กับบรรณารักษ์ภายในศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมจัดกิจกรรม Facebook Live นะคะ ผ่านแฟนเพจศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษม /สพล.กศน. กระทรวงศึกษาธิการค่ะช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะคะ เพื่อเป็นการลดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมพบปะชุมนุมเน้นค่ะให้ทุกท่านดูห่างๆอย่างห่วงๆงดเข้าร่วมกิจกรรมกันนะคะ รักกันช่วงนี้ห่างกันหน่อยนะคะค่ะเพื่อ ลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะท่ามกลางมาตรการการป้องกันควบคุมโรคค่ะท่านประวิตร ประธรรมโยนะคะรักษาการผู้อำนวยการสพลค่ะท่านก็ได้วางมาตรการการป้องกันให้บริการภายในศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมของเรานะคะในฐานะแหล่งเรียนรู้ค่ะซึ่งแต่ละวันนะคะก็จะมีทั้งบุคลากรข้าราชการครูเด็กเยาวชนตลอดจนประชาชนทั่วไปที่มาใช้บริการเป็นจำนวนมากนะคะทั้งนี้นะคะท่านประวิตรนะคะมีความห่วงใยในกลุ่มผู้ที่มาใช้บริการนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในส่วนต่างๆด้วยนะคะจึงได้ออกมาตรการการป้องกันและก็ การแพร่ระบาดของไวรัสทุกมิติเลยนะคะเพื่อดำเนินการการป้องกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เฝ้าติดตามสถานการณ์โควิดด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่มาใช้บริการด้วยนะคะโดยภายในศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมของเราก็ได้ออกมาตรการการเฝ้าระวังการป้องกันโควิด -19 ดังนี้นะคะ 1. ป้องกันเฝ้าสุขอนามัยนะคะของผู้ที่มาใช้บริการและก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ปฏิบัติงานและก็รวมถึงผู้ที่มาใช้บริการด้วยนะคะ 2 เราก็จะมีในส่วนของจุดคัดกรองลงทะเบียนเข้าออกของผู้ที่มาใช้บริการทุกครั้งด้วยค่ะแล้วก็ 3 เรามีจัดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อในจุดเข้าบริการแล้วก็ในจุดที่มีจุดสัมผัสบ่อยๆด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดในพื้นที่สาธารณะบ่อยๆด้วยค่ะแล้วก็มีการจำกัดนะคะจำนวนผู้ที่ใช้บริการก็30 ท่านนะคะถ้าเต็มเราก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปท่านละ1 ชั่วโมงนะคะถ้าไม่เต็มก็สามารถที่จะอ่านได้จนศูนย์วังจันทร์ของเราปิดให้บริการนะคะด้วยความห่วงใยค่ะต่อผู้ที่มาใช้บริการภายในศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมนะคะจึงได้มีมาตรการการป้องกันอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนของสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยนะคะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่หายแล้วเสียชีวิตกี่รายเดี๋ยวให้น้องซันรายงานให้ท่านทราบกันนะคะ
ครับ ครับสำหรับสถานการณ์โควิด -19 นะครับในประเทศไทยประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ มีผู้ติดเชื้อวันนี้นะครับ 14,822 รายนะครับป่วยสะสม 322,431 รายนะครับหายป่วยวันนี้นะครับ 8,503 รายนะครับหายป่วยสะสม 249,886 รายนะครับแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่นะครับ 105,129 รายแล้วก็เสียชีวิต 20 รายครับพี่นุ๊กครับ
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจไปยังผู้ที่ได้รับเชื้อแล้วก็ครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ด้วยนะคะช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะกินร้อนช้อนเรารักษาระยะห่างนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆพกแอลกอฮอล์ไปด้วยถ้าเกิดท่าน่ใดไปในที่สาธารณะบ่อยๆนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำที่จะบริการให้ท่านล้างมือก็ใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ
ใช่ ใช
นะคะเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยนะคะรักตัวเองแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมค่ะก็อย่าลืมนะคะตอนนี้เราก็เพิ่มมาตรการคูณ2กันเลยเนาะไปไหนมาไหนก็ต้อง
ใช่
save ตัวเองด้วยแล้วช่วงนี้ก็ฝนมาแบบไม่บอกด้วยนะคะเตรียมร่มไปด้วยจะได้ไม่ติดหวัดนะคะค่ะ
ครับ
ค่ะในส่วนของ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะคะหรือปราสาทหินพนมรุ้งค่ะเป็นอีกหนึ่งในปราสาทหินในกลุ่ม ราชมังคานะคะที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่2นะคะบ้าน ดอนหนองแหนมนะคะตำบลตาเป็กอำเภอเฉลิมพระเกียรติห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะลงทางทิศใต้ประมาณ77กิโลเมตรนะคะประกอบไปด้วยโบราณสถานสำคัญนะคะซึ่งตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วสูงประมาณ200เมตรนะคะจากพื้นราบประมาณ350เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางคำว่าพนมรุ้งนะคะนั้น ถ้าเป็นชาวไทยคนไทยนี่ก็จะไม่รู้นะคะว่าทางภาษาพื้นบ้านภาษาเขมรเนี่ยเขาเรียกใช้คำว่าพนมรุ้งนี่เขาเรียกกันว่ายังไงนะคะในส่วนของพนมรุ้งนั้นนะคะมาจากภาษาเขมรคำว่า
ครับ
วัดนมรุ้งใช่ไหมคะลูกนี่คนบุรีรัมย์มาเองเลยนะคะค่ะไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะไม่ได้ภาษาวันนี้นอกจากได้ความรู้เรื่องของพนมรุ้งแล้วเรายังได้เรื่องภาษาของเขมรด้วยเนาะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
พักเที่ยงแล้วเขาว่ายังไงนะซีบาย
ซีบายครับ
ซีบายนะคะกินข้าวเนี่ยนะคะได้ไหมคะอีกหนึ่งคำค่ะ
ได้ครับ
ในส่วนของคำว่าพนมรุ้งภาษาเขมรนะคะแปลว่าภูเขาไฟนะคะปัจจุบันนะคะปราสาทหินพนมรุ้งกำลังอยู่ในเกณฑ์กำลังพิจารณาในเป็นมรดกโลกนะคะเช่นเดียวกับปราสาทหินในกลุ่มราชมังคานะคะปราสาทหินพนมรุ้งเป็นหนึ่งในปราสาทหินของนะคะของไทยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งค่ะของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะถือเป็น ลักษณะที่สำคัญของบุรีรัมย์รวมถึงเป็น ภาพพื้นหลังนะคะเป็นตราสัญลักษณ์ของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกด้วยนะคะค่ะ
ครับสำหรับประวัติ พนมรุ้งนะครับบริเวณทางขึ้นสู่ตัวปราสาทหินพนมรุ้งนะครับปราสาทหินพนมรุ้งเป็นโบสถ์พราหมณ์ลัทธิไสวะนะครับมีการบูรณะก่อสร้างต่อเนื่องกันมาหลายสมัยนะครับตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 15 ถึงพุทธศตวรรษที่ 17 และในพุทธศตวรรษที่ 18 เจ้าชายวรมันที่ 7 แห่งราชอาณาจักรเขมร ได้หันมานับถือศาสนาพุทธนิกาย มหายานนะครับเทวสถานแห่งนี้จึงได้รับการดัดแปลงเป็นวัดมหายานนะครับในช่วงแรกปราสาทหินพนมรุ้งสร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพูนะครับตั้งแต่บนยอดเขาพนมรุ้งสูง 1,320 ฟุตจากระดับน้ำทะเลนะครับชื่อพนมรุ้งแปลว่าภูเขาใหญ่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 18 นะครับจารึกต่างๆใน ที่นักวิชาการได้อ่านและแปลพอจะสนได้ว่าพระเจ้าชายเจ้าขอไปนะครับเจ้าชายราเชน
วรมันที่สองนะคะกษัตริย์แห่ง
นะครับกษัตริย์แห่งราชพระนครนะครับพ.ศ.
พระนคร
1487 ถึง 1511 นะครับได้สถาปนาเทวสถานถวายพระศิวะที่เขาพนมรุ้งซึ่งในสมัยแรกๆคงยังไม่ใหญ่โตนักนะครับต่อมาพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 พ.ศ. 1515 ถึง 1544 ได้ทรงอุทิศให้ดินและ ข้าทาสถวายแด่เทวสถานพนมรุ้งนะครับในสมัยพุทธศตวรรษที่ 17 นะครับ นเรนทราทิตย์นะครับเจ้าชายแห่งราชวงศ์มหิปุระนะครับที่ปกครองดินแดนแถบนี้ซึ่งเป็นต้นตระกูลของพระเจ้าสุริยวรมันที่2ผู้สร้างนครวัดนะครับได้สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นและได้ทรงบำเพ็ญ เป็นโยคีณปราสาทพนมรุ้งครับ
ค่ะ ในส่วนของสถาปัตยกรรมและก็โบราณสถานนะคะปราสาทหินพนมรุ้งนะคะสร้างขึ้นเนื่องในศาสนาฮินดูลัทธิไสวะนะคะซึ่งนับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุดดังนั้นนะคะเขาพนมรุ้งจึงเปรียบเสมือนเขาไกรลาสที่ประทับของพระศิวะนะคะองค์ประกอบและแผนผังของปราสาทพนมรุ้งนะคะได้รับการออกแบบให้มีลักษณะเป็นแนวเส้นตรงและเน้นความสำคัญ ในส่วนของ ทางเข้าหาจุดศูนย์กลางนะคะนั่นคือปราสาทประธานซึ่งหันไปทางทิศตะวันออกนะคะด้านขวาของบันไดนะคะทางขึ้นสู่ศาสนสถานมีอาคารที่เรียกว่าพับพานนะคะอาคารนี้นะคะอาจจะเป็นอาคารที่เรียกกันในปัจจุบันว่าพับพานเปียงเครื่องนะคะซึ่งเป็นที่พักจัดเตรียมของพระมหากษัตริย์ก่อนเสด็จเข้าสู่การสักการะเทพเจ้าหรือประกอบพิธีกรรมในบริเวณศาสนสถานค่ะ
ครับสำหรับทางดำเนินและสะพานนาคราชนะครับทางเดินสู่ปราสาททั้งสองข้างประดับด้วยเสามียอดคล้ายดอกบัวตูมนะครับเรียกว่าเสานางเวียงนะครับจำนวนข้างละ35ต้นนะครับทอดตัวไปยังสะพานนาคราชซึ่งเป็นรูปทรง กาบบัวยกขึ้นสูงนะครับราวสะพานทำเป็นลำตัวพญานาค5เสียนนะครับสะพานนาคราชนี้ตามความเชื่อ เป็นทางที่เชื่อระหว่างโลกมนุษย์กับเทพเจ้านะครับซึ่งที่น่าสนใจคือจุดกึ่งกลางสะพานนะครับมีภาพจำหลักดอกบัว8กลีบนะครับอาจหมายถึง เทพประจำทิศทั้ง8นะครับในศาสนาฮินดูหรือเป็นจุดที่ผู้มาทำการบูชาตั้งจิตอธิษฐานจากสะพานนาคราชชั้นที่1มีบันไดจำนวน52ขั้นนะครับขึ้นไป ด้านบนยอดเขานะครับด้านข้างของทางเดินทางทิศเหนือมีพระพลาสร้างด้วยศิลาแลงหนึ่งหลังเรียกกันว่าโรงช้างเผือกสุดสะพานนะครับ นาคราชเป็น บันไดทางขึ้นสู่ปราสาทซึ่งทำเป็นชานพักเป็นระยะระยะ รวม5ชั้นนะครับส่วนบันไดเป็น ชานชาลาโล่งกว้างซึ่งมีทางนำไปสู่สะพานนาคราช หน้าประตูกลางของระเบียงคดนะอันเป็นเส้นทางหลักที่จะผ่านเข้าสู่ลานชั้น ในของปราสาทนะครับและจากประตูนี้ยังมีปราสาท ยังมีสะพานนาคราชรับอยู่อีกด้วยช่วงหนึ่งก่อนถึงประธานนะครับที่หน้าซุ้มประตูระเบียงคดทิศตะวันออกมี สะพานนาคราชชั้นที่2ระเบียงคดก่อนเป็นห้องยาวต่อเนื่องกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารอบลานปราสาท แต่ไม่สามารถเดินทะลุถึงกันได้นะครับเพราะมีผนังกั้นอยู่เป็นช่วงๆมีซุ้มประตูกึ่งกลางของแต่ละด้านนะครับที่มีมุมของระเบียงคดทำให้ ซุ้มกากบาทที่หน้าบันไดระเบียงคดทิศตะวันออกด้านนอกมีภาพจำหลักรูปฤาษีซึ่งหมายถึงพระศิวะในปางที่เป็นผู้รักษาโรคภัยไข้เจ็บและอาจรวมหมายถึงพระนเรนทราทิตผู้ก่อสร้างปราสาท ประธานแห่งนี้ด้วยครับ
ในส่วนของตัวปราสาทนะคะ ปราสาทประธานนะคะตั้งอยู่ศูนย์กลางของลานปราสาทชั้นในนะคะมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะย่อมุมมณฑลนะคะคือห้องโถงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเชื่อมอยู่ทางด้านหน้าที่เป็นส่วนประกอบของปรางประธานตั้งแต่ฐานผนังด้านบนนะคะและด้านล่างเสากรอบประตูเสาติดผนังทับหลังนะคะหน้าบันนะคะ ซุ้มชั้นต่างๆค่ะตลอดจนกีบขนุนนะคะก่อด้วยหินทรายสีชมพูมีผนังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะย่อมุมกว้าง 8.20 เมตรนะคะสูง 27 เมตรด้านหน้านะคะทำเป็นมณฑลนะคะโดยมีอัตตาละหรือชนวนเชื่อมปราสาทประธานนี้ชื่อว่าสร้างโดยนะคะนเรธราทิตซึ่งเป็นผู้ ปกครองชุมชนที่มีปราสาทพนมรุ้งเป็นศูนย์กลางราวพุทธศตวรรษที่ 17 ค่ะ
ครับสำหรับบริเวณรายรอบนะครับชุมชนที่เคยตั้งอยู่บริเวณเขาพนมรุ้งเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับเพราะนอกจากมีบารายหรืออ่างเก็บน้ำซึ่งใช้ในพื้นที่มีส่วนหนึ่งของปากปล่องภูเขาไฟเดิมเป็นอย่างอ่างเก็บน้ำอยู่บนเขาอยู่แล้วนะครับ ที่เชิงเขามีบารายอีกสองสระคือสระน้ำหนองบัวรายที่เชิงเขาพนมรุ้งและสระ น้ำโคกเมืองใกล้ปราสาทเมืองต่ำนะครับสระน้ำบนพื้นราบเบื้องล่าง ภูเขาพนมรุ้งนะครับนี้รับน้ำมาจาก ทางน้ำที่ไหลมาจากบนเขาเนื่องจากมีกุฏิฤาษีอยู่สองหลังคือ ขออภัยครับสองหลังเป็นอโรคยาสถานที่รักษาพยาบาลของชุมชนเชิงเขาด้วยนะครับบริเวณที่ตั้งของปราสาทพนมรุ้งอาจเคยเป็นที่ตั้งของศาสนาพื้นถิ่นมาก่อนที่จะมีการก่อสร้างขึ้นเป็นปราสาทที่มีความใหญ่โตงดงามสมกับเป็น ผู้ที่เป็นผู้เป็นเทพเจ้าแห่งปราสาทพนมรุ้งครับอันเป็นหมายถึงพระศิวะในศาสนาฮินดูที่กษัตริย์เขมรทรงนับถือการเปลี่ยนแปลงสถานที่เคารพพื้นถิ่นให้เป็นปราสาทตามแบบคติเขมรน่าจะเกี่ยวเนื่องกับการเปลี่ยนแปลงลักษณะการเมืองการปกครองที่ผู้นำท้องถิ่นมีความสำคัญกับปราสาทเขมรโดยใช้ระบบความเชื่อ ทางศาสนาวัฒนธรรมและวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ
การบูรณะและก็การเปิดอุทยานนะคะกรมศิลปากรค่ะได้ทำการซ่อมแซมและก็บูรณะปราสาทหินพนมรุ้งนะคะโดยวิธีอนัตโดสิกนะคะคือรื้อของเดิมลงมาโดยทำรหัสไว้นะคะจากนั้นทำฐานใหม่ให้แข็งแรงแล้วนำชิ้นส่วนที่รื้อไว้นะคะเอามารวมทั้งที่พังนะคะลงมาแล้วก็ กลับไปก่อใหม่เป็นจากที่เดิมนะคะโดยใช้ วิธีสมัยใหม่ช่วยนะคะซึ่งปราสาทหินพนมรุ้ง ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2475 นะคะประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 52 ตอนที่ 75 ค่ะต่อมานะคะได้ดำเนินการบูรณะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2514 จนเสร็จสมบูรณ์และเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยปีพุทธศักราช 2531 ได้มีพิธี เปิดอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งอย่างเป็นทางการนะคะเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2530 นะคะโดย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานนะคะมีงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีในวันที่ 2 เมษายน 2 แล้วก็ถึง 4 เมษายนค่ะ
ครับสำหรับปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ขึ้น ส่องแสงลอดประตูทั้ง15 ช่องนะครับในวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 เมษายนและวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 กันยายนของทุกปีดวงอาทิตย์จะขึ้น ส่องแสงลอดช่องประตูทั้ง 15 บานนะครับชาวบ้านจะเดินเท้าขึ้นมาเพื่อชมความอลังการที่ผสานระหว่างธรรมชาติและสิ่งก่อสร้างของบรรพชนนอกจากนี้ในวันที่ 5-7 มีนาและวันที่ 5-7 ตุลาของทุกปีดวงอาทิตย์ก็จะตกส่องแสงช่องประตูทั้ง 15 บานเช่นกันครับ
ค่ะก็นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะประวัติศาสตร์ในส่วนของพนมรุ้งมีความเป็นมาอย่างไรทุกท่านก็คงจะได้ทราบกันแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะไป เยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะคะก็สามารถที่จะเดินทางไปได้นะคะในการเดินทางไปอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะคะโดยใช้รถยนต์ส่วนบุคคลสามารถเลือกเดินทางได้2เส้นทางนะคะออกจากตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะก็จะมีในส่วนของการเดินทางโดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลข218นะคะบุรีรัมย์นางรองเป็นระยะ
ใช่ครับ
ทางนะคะประมาณ50กิโลเมตรนะคะจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายไปตามเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข24 สีคิ้วอุบลราชธานีจนไปถึงหมู่บ้านตะโกประมาณ14กิโลเมตรนะคะหรือว่าท่านใดไปไม่ถูก พิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณผู้สีพาไปค่ะถูกแน่นอนไม่หลงนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็ช่วงเดือนไหนนะที่จะมี พระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมที่เมื่อกี้
พระอาทิตย์ขึ้นใช่ครับวันที่
น้องซันบอกใช่ไหม
2 ถึงวันที่ 4 เมษายนจะถึงนี้ครับ
ช่วงเดือนมีนานะโอ้โห
เมษาครับ
เมษาใช่ไหมคะค่ะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่อยากจะไป
ใช่ครับ
เยี่ยมชมตามรอยประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งนะคะก็ไปได้เลยนะคะในช่วงเดือนมีนา
เมษา
นะ เมษา
ครับจะถึง
นะคะก็จะใกล้จะถึงแล้วค่ะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมต่างๆของภายในศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมออนกาวออนไลน์แล้วก็
ใช่
Facebook Live นะคะและตอนนี้เราก็มีห้องสมุดออนไลน์ด้วย
ใช่ครับ
นะคะส่วนวิธีการเข้ายืมอ่านเนี่ยจะเป็น อย่างไรเดี๋ยวเราจะนำเสนอในโอกาสต่อไป แล้วก็ทีมบรรณารักษ์ก็จะมารวมตัวกันก็อย่างไรฝากติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆได้ค่ะที่ Facebook Fanpage ศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษม /สพร.กศน.กระทรวงศึกษาธิการนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปยังท่านผอ.ประวิตร ประธรรมโยนะคะ
ท่านรองครับท่านรอง
ประวิตรท่านรองนะคะรักษาการสพร.แล้วก็ขอบคุณพี่มุกสาวสวยด้วยสพท.2นะคะวันนี้มาควบคุมดูแลในเรื่องของการไลฟ์สดให้กับเราด้วยแล้วก็มาถ่ายรูปสวยๆให้เราได้มีโชว์ให้กับ
ครับใช่ครับ
แอดมินนะคะแล้วก็แฟนเพจได้ชมกันด้วยบรรยากาศสดๆของการไลฟ์สดสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสสัปดาห์ต่อไปนะคะกับกิจกรรม
ครับผม
Facebook Live ค่ะสวัสดีค่ะ